ในปี 1931 จอร์จ โบชอม นักดนตรีและช่างทำไวโอลิน ร่วมมือกับอดอล์ฟ ริกเคนแบคเกอร์ วิศวกรไฟฟ้า สร้างกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกของโลก โดยให้ชื่อว่า Frying Pan ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการดนตรีตลอดระยะเวลานานร่วมหนึ่งศตวรรษ แต่ไม่มีกีตาร์ไฟฟ้าตัวไหน หรือรุ่นใดเลยที่จะเหมือนหรือเทียบเคียงได้กับ Red Special กีตาร์หนึ่งเดียวในโลกของ ไบรอัน เมย์ มือกีตาร์ของวง Queen Red Special แตกต่างจากเครื่องดนตรีหลักของนักดนตรีส่วนใหญ่ ตรงที่มันถูกสร้างขึ้นโดยตัว ไบรอัน เมย์ ซึ่งเป็นผู้เล่นเอง ร่วมกับ แฮโรล ผู้เป็นพ่อของเขา โดยกีตาร์ทำมือตัวนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ไบรอันยังเป็นวัยรุ่น จากสาเหตุเพียงอย่างเดียวก็คือ ครอบครัวเมย์ไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อกีตาร์ไฟฟ้าในฝัน ไม่ว่าจะเป็น Fender Gibson หรือ Hofner ได้ แต่ฮาโรนั้นมีพื้นฐานในด้านงานอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว เขากับลูกชายคนเดียวคนนี้จึงไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และหันมาสร้างกีตาร์ไฟฟ้าของตัวเองขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1963 โดยวัสดุที่ใช้ล้วนแต่เป็นของใกล้ๆตัวแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคอกีตาร์ที่สร้างจากไม้จากขอบเตาผิงอายุประมาณ100 ปี ที่เพื่อนของครอบครัวเมย์กำลังจะทิ้ง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขึ้นรูปคอกีตาร์ด้วยมือให้อยู่ในรูปแบบที่ต้องการ เนื่องจากอายุและคุณภาพของไม้ และเมย์ก็เปิดเผยในเวลาต่อมาว่าในไม้ท่อนนั้นมีรูที่หนอนเจาะเอาไว้ด้วย ซึ่งเขาก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ไม้ขีดไฟอุดรูรั่วนั้นไว้ inlay ตำแหน่งหรือจุดที่จะบอกตำแหน่งของ fret กีตาร์แต่ละอันก็ทำขึ้นด้วยมือจากกระดุมมุก โดยเมย์จะวางตำแหน่งในแบบของเขาเอง ซึ่งไม่เหมือนกีตาร์ตัวอื่นๆ ตัวกีตาร์ทำจาก blockboard ที่เป็นแผ่นไม้เนื้ออ่อน ซึ่งประกบระหว่างแผ่นไม้อัด2แผ่น พร้อมด้วยแผ่นไม้โอ๊กที่ด้านบน และด้านล่างของกีตาร์ที่ทำมาจากโต๊ะเก่าของที่บ้าน เมย์เลือกใช้ปิกอัพแบบ single coil 3 ตัวจากยี่ห้อ Burns ซึ่งถูกนำมาพันสายไฟใหม่ และปรับแต่งด้วยมือเขาเอง พร้อมระบบสวิตช์พิเศษที่ใช้เปิดปิดปิกอัพแต่ละตัวเพื่อเปลี่ยน phase เสียง จึงสร้างโทนเสียงที่หลากหลายแบบที่เขาได้แรงบันดาลใจจากการชมการแสดงสดของเจฟ เบคสุดยอดมือกีตาร์อีกคนหนึ่ง สะพานสายและคันโยกก็เป็นผลงานการออกแบบของเมย์เช่นกัน โดยใช้สปริงของวาล์วรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นวัตถุดิบ ภายหลังจากช่วงเวลานานกว่าปีที่เขากับพ่อคร่ำเคร่งกันมา ในที่สุดการสร้างกีตาร์ตัวนี้ก็สำเร็จในเดือนตุลาคมปี 1964 โดยได้ชื่อ Red Special จากสีน้ำตาลแดงของกีตาร์ที่เมย์ผสมสีเองให้เป็นโทนสีแดงเข้ม และเคลือบด้วยสารเคลือบพลาสติก Rustins ซึ่งเป็นสารเคลือบเฟอร์นิเจอร์เพื่อเพิ่มความทนทานอีกชั้นหนึ่ง และนับจากนั้น Red Special ก็กลายเป็นกีตาร์คู่กายของเมย์ตั้งแต่ยุคก่อตั้งวง Smile ที่ต่อมากลายเป็นวง Queen ที่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาตั้งแต่ต้นยุค 70s จนกระทั่งเป็นหนึ่งในวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งวงการดนตรีโลก หนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของวง Queen ก็คือเสียงกีตาร์จาก Red Special ตัวนี้ที่ให้โทนเสียงที่อบอุ่น ก้องกังวาน และมีความยืดหยุ่นสูง เสริมด้วยเทคนิคการเล่นของเมย์ที่ไม่เหมือนใคร คือการใช้เหรียญ6เพนนีดีดสายแทนปิกกีตาร์ปกติ ซึ่งก็ทำให้ได้เสียงที่ชัดเจนและมีพลัง นอกจากนั้นด้วยปิกอัพที่เมย์ทำขึ้นโดยไม่ยึดติดกับขนบเดิมๆของกีตาร์ไฟฟ้าทั่วไป ก็ช่วยให้สามารถสร้างเสียงที่คล้ายเสียงของเครื่องสาย และเสียงคอรัสแบบออเคสตราซึ่งสามารถได้ยินในเพลงฮิตของ Queen เช่น Bohemian Rhapsody, Brighton Rock และ We Will Rock You Red Special กลายมาเป็นหนึ่งในภาพจำของทั้งวง Queen และตัวเมย์ตลอดอาชีพการเป็นนักดนตรีของเขา โดยจะปรากฏในอัลบั้มและการแสดงสดเกือบทุกครั้ง เว้นเพียงบางกรณีเท่านั้น อย่างคราวถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง We Will Rock You และ Spread Your Wings เนื่องจากเขาไม่ต้องการให้ Red Special โดนหิมะ เขาจึงใช้ Red Special Copy ที่ทำโดยจอห์นเบิร์ชแทน ซึ่งแตกต่างจากตัวต้นแบบตรงที่ทำจากไม้เมเปิลทั้งหมด และมีสีเมเปิลธรรมชาติ เช่นเดียวกับคราวถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Play the Game เขาก็เลือกที่จะไม่ใช้ Red Special เนื่องจากในช่วงหนึ่งของมิวสิกวิดีโอเฟรดดี้เมอร์คิวรีนักร้องนำของ Queen จะคว้ากีตาร์จากเมย์และโยนกลับไปให้เขา เมย์จึงลดความเสี่ยงที่กีตาร์คู่ใจอาจเกิดความเสียหาย โดยใช้กีตาร์ราคาประหยัดยี่ห้อ Satellite ที่มีลักษณะคล้าย Fender Stratocaster แทน นอกจากนั้น Red Special ก็ถูกงดใช้ชั่วคราวในมิวสิกวิดีโอเพลง Princess of the Universe ซึ่งเมย์ใช้ Washburn RR11V สีขาวแทน ในแง่ของการบันทึกเสียงนั้น เมย์เคยเปลี่ยนไปบันทึกเสียงกีตาร์ในเพลง Crazy Little Thing Called Love ด้วย Fender Esquire ของ Roger Taylor มือกลองของวง เนื่องจากสไตล์ Rock and Roll ยุค 50s ของเพลงนั้นไม่เข้ากับสำเนียงของ Red Special โดยสิ้นเชิง แม้ในปัจจุบันวง Queen ชุด Classic Lineup จะกลายเป็นอดีตไปแล้ว ภายหลังการจากไปของ Freddie Mercury นักร้องนำของวงในปี 1991 แต่มรดกที่พวกเขาได้มอบให้กับวงการดนตรี และคนรักเสียงเพลงนั้น ยังคงสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับคนฟังได้ไม่จบสิ้น ขณะที่ Red Special ที่มีชื่อเล่นอื่นๆ ซึ่งเมย์ใช้เรียกขานกีตาร์ของเขาในช่วงหลังๆ อย่างเตาผิง หรือหญิงชลา ก็ถูกยกให้เป็นมากกว่าเพียงแค่กีตาร์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดสร้างสรรค์ของไบรอัน เมย์และยังคงเป็นหนึ่งในกีตาร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ร็อก รวมถึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เสียงของ Queen เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ผมรักวง Queen ผมคลั่งไคล้เจ้า Red Special และผมชอบเรื่องนี้ครับ